เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาวันที่ สอง เมษายน นายพัชรพัชร์ ศรีธัญญนนท์ นายอำเภอบางละมุง พร้อมพันตำรวจเอกสราวุธ นุชนาถ ผู้กำกับการสภ.บางละมุง และพันตำรวจเอกณภัสพงษ์ โฆษิตสุริยมณี ผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรี นำกำลังเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอ ตำรวจชุดสืบสวนนอกเครื่องแบบ ในสังกัดสภ.บางละมุง และตำรวจตรวจคนเข้าเมือง เข้าทำการตรวจค้นโกดังเก็บและกระจายสินค้าของกลุ่มนายทุนชาวจีน ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งสองสองทับสี่เจ็ด หมู่ เจ็ด ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี หลังสืบทราบว่ามีกลุ่มนักธุรกิจชาวจีน เปิดโกดังเก็บสินค้านำเข้าจากต่างประเทศ ลักษณะเข้าข่ายผิดกฎหมาย ในการตรวจสอบเบื้องต้นโกดังสินค้าดังกล่าว มีเนื้อที่ประมาณหนึ่งงาน สินค้าที่กักเก็บอยู่ในโกดังมีหลากหลายรูปแบบ ทั้งผลิตภัณฑ์อาหารเสริม เครื่องสำอาง ยารักษาโรค สินค้าที่ใช้สำหรับสัตว์เลี้ยง สินค้าของตกแต่งบ้าน สินค้าอิเล็กทรอนิกส์ และสิ่งเทียมอาวุธ มีทั้งอาวุธปืนปลอม สนับมือ กระบองโซ่บรูซลีจำนวนมาก โดยสินค้าส่วนใหญ่ถูกนำเข้าจากประเทศจีน และถูกวางกองพะเนินเต็มโกดัง นอกจากนี้ยังพบชายชาวจีนหนึ่งคน ชายไทยหนึ่งคน และผู้หญิงไทยสองคน กำลังแพ็คสินค้าใส่กล่องพัสดุ เตรียมส่งให้กับลูกค้า เจ้าหน้าที่จึงได้สั่งให้ยุติการทำงาน พร้อมทั้งให้นำเอกสารการนำเข้าสินค้าดังกล่าวมาแสดง แต่ปรากฏว่าคนที่อยู่ภายในโกดังไม่สามารถนำเอกสารมาแสดงที่มาของสินค้าดังกล่าวได้ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงทำการตรวจยึดสินค้าไว้ทั้งหมดเพื่อทำการตรวจสอบ ขณะเดียวกันตำรวจได้เชิญตัวนายหลิน อายุ สามสิบสอง ปี ชาวจีน ซึ่งรับเป็นผู้ดูแลโกดัง ซึ่งได้ให้ข้อมูลกับตำรวจในเบื้องต้นว่า ตนเองเป็นเพียงลูกจ้าง ส่วนนายจ้างเป็นชาวจีนเหมือนกัน โดยเจ้าของตัวจริงอ้างว่าเดินทางกลับประเทศจีนไปแล้ว แต่มอบหมายให้ตนเองดูแลสินค้าและแพ็คจัดส่ง โดยเพิ่งมาทำงานได้ไม่กี่เดือน ส่วนสินค้าที่นำมาเก็บไว้ในโกดังส่วนใหญ่ถูกส่งมาจากประเทศจีน โดยมาทางเรือขนส่งสินค้า จากนั้นจะเดินทางไปรับนำมาเก็บที่โกดัง แล้วก็จะคอยรอรับจากฝ่ายขาย ซึ่งจะมีการนำเสนอขายสินค้าด้วยการไลฟ์สด และนำเสนอขายบนโลกออนไลน์ พอมีลูกค้าสนใจและออเดอร์สินค้า ข้อมูลก็จะถูกส่งมาให้กับตนเอง เพื่อทำการแพ็คและจัดส่งให้กับลูกค้าอีกรอบหนึ่ง ในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้มีการตรวจสอบสินค้า โดยพบว่าบางตัวไม่ได้มาตรฐาน เช่นอาหารเสริม ยารักษาโรคต่างๆ ก็ไม่มีอย.ระบุในตัวสินค้า ถ้าหากสินค้าดังกล่าวถูกนำไปใช้ อาจทำให้เกิดอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ นอกจากนี้ยังตรวจยึดสิ่งเทียมอาวุธ ซึ่งค่อนข้างเหมือนของจริงมาก และที่เข้าข่ายผิดกฎหมาย จึงได้ทำการตรวจยึดก่อนควบคุมตัวชาวจีน รวมถึงพนักงานคนไทย ไปทำการสอบสวนเพื่อขยายผล ติดตามตัวเจ้าของตัวจริง เพื่อนำมาดำเนินคดีตามกระบวนการทางกฎหมายต่อไป
เอาเอาไม่เอา เนี่ยใช่ใช่เนี่ยตีกลับหมดครับ
อาจจะได้หนึ่งแต่หนึ่งบาทหรือสองบาท
แล้วแต่
我我们
เป็นเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์อ่ะได้เปอร์เซ็นต์อ่ะ
我们自己
มันมันไม่เป็นหนึ่งบาท是趴数吗？还是用核算的？
就是我们自己
我的这里面这边的话会，他们认为是非法打工。
因为我们不卖，我们不卖
没有没有，你一你要有合约，二你要有证书，三你要有存证。
กฎหมายไทยเป็นอย่างนี้
这里
关系，这个代收的这些，比如说发一单两块钱的收入，去公司了，
โอ้ก็บอกว่า
然后他给我们发薪水是跟这跟这个没关系。
เขาบอกว่าเงินน่ะ ที่ว่าเขาแพ็คของน่ะที่ที่ได้เนี่ยเข้าบริษัทหมด
我们也不，
อ๋อแล้ว
แล้วเขาเนาะเขาก็เหมือนคนคนนึงจ้างเขาอีกทีนึงไม่เกี่ยวกับบริษัทแล้วเขาก็เอาเงินมาให้เขาอีกทีนึง
อ๋อแล้ว
我们不拿提成。
อ๋อจากในบริษัทถึงจะโอนกลับมาหาเขาอีกทีนึง
โอนโอนกลับมาให้คนอีกคนนึงแล้วคนอีกคนนึงค่อยเอาตังค์ให้เขา
ลูกจ้างว่างั้นเถอะ
ลูกจ้างครับเดือนเงินเดือนประมาณสองหลักพันเหรียญพี่
เป็นเงินไทยประมาณ
สมมติสามพันก็มันตีเป็นหมื่นห้า
หมื่นกว่าบาท
ครับ
พักอยู่กับใครที่เมืองไทย
那你现在在在哪里住呢？在泰国这边。
泰国做朋友的。
啊，อยู่บ้านเพื่อนครับ
เพื่อนทำอะไร
那你帮我做做什么的？
เพื่อนคนไทยหรือคนจีน
你朋友是中国的还是到泰国的？
中国人。
คน中国
ทำงานที่นี่ด้วยไหมเพื่อน
在这里工作吗？
没有。